เอ้าแม่งขี่รถซ้อนกูมาแล้วคนนึง
ใครมีคนไอ้นี่เหรอ
มีคนนั่ง
ใคร
เออมีคนนั่งรถกับกูเนี่ย ตรงไหนเก็บปืนได้มั่ง
ยัง
ไม่อยากพูดเกิน
มานั่งรถกับนัดอยู่เนี่ย
ได้ละ
<laughs>
มึงกับกู มา ตรงนัดเลย
ปืนอยู่ไหนหมดวะ
กูจอดแล้วมึงจะลงไม่ลง มึงจะลงไม่ลงอยู่ข้างคนขับ อ้าวมึงจะลงไม่ลง เออ รถกูอย่าฆ่ามัน ไปแล้วกู
มันทำไมเราไม่เห็นมันวะนัด หมายความว่าแบบตอนที่เราลงเราเหมือนไม่เห็นใครลงเลย
แบกฟาร์มแบกฟาร์ม
ขนาดกูจอดรถขนาดนั้นมึงยังไม่ลงไปอีก ใจเด็ดจริง
mark ส้มเหรอหรือ mark เหลือง
หมักส้ม
มีจริงด้วย
นี่ศพนี่หว่า
อ่า
ข้างบ้านเลย
ในบ้านเลยใช่ไหม มันวิ่งเข้าไปในบ้านอ่ะตะกี้พี่เห็น
ใช่
พี่อยู่ข้างนอกเนี่ย พี่รอเก็บอยู่เนี่ย
ไอ้เหี้ยลองปาระเบิดเลยยิงกู
ระเบิด
มองอยู่ข้างหลังมองอยู่ ยังไม่มีคน ไม่มีหมวกไม่มีเกาะ
น็อก
ออกมาออกมานอกตัวนึง
ตาย
น็อก ตายเลยกูได้นัดเดียวเอง assist ก็ไม่ได้เวน
สีเขียวมาเขียวในบ้านสองตัว มันมีรถด้วยอยู่ข้างหลัง
รถนั้นเห็นแล้วนัดเคาะมันเองนั้นมันก็เลยต้องกลับเข้าไปข้างใน
สองตัวน่าจะนอนนะ
ตรงบ้านเห็ดด้านหลังมี
ตาย
ไปอีกตีนึง
มันน็อกไว้
กำลังเข้าอยู่ โอ้ยกู ข้างหลังนี่ไม่รู้กี่ตัว
มาแล้วมาแล้ว ตาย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 
ตัวหนึ่ง
มันเดินตามหมดแล้วใช่ไหม
ไปตก
น่าจะตายหมดน่าจะตายหมดน่าจะตายนะ
มาฟ้าตัวหนึ่ง
ตรงที่พี่มาร์กมีคนยิงอยู่โดนละนะโดนละ
พี่มองไม่เห็น
โดนจากไหนก่อน
เจอแล้ว ตรงนี้
มาร์คที
ตรงนี้
เดี๋ยวกูซ้ำเอง พอแค่นั้น เดี๋ยวเพื่อนมึงมา
ตรงไหน
เรียบร้อยแล้วตายแล้ว
เกมเขียวกูไม่เล่นแล้วมาอีซีก็ได้มา
แม่
มีคนวิ่งมีคนวิ่งมา
อยู่ไหน
ไหนหน้าพงวะ
เฮ้ยข้างล่างไอ้พงน็อก ข้างล่างไอ้พงเลยใต้ตีนไอ้พงนัด
ถ้ามันเราอ้อมดีกว่าเราอ้อมดีกว่าน่าจะมีคนอีก
ตาม
ไม่มีท้าย M4 ว่ะ
มันไม่เจอเนี่ย
ดีที่ยังมีดุน
อุ้ยอุ้ย
อยู่ไหน
แม่งยิงสไนใส่กู แถวนี้แหละแถวโดมเนี่ยมันอยู่ในวง
ดันให้เกมให้เร็วๆสิเฮ้ย
เฮ้ยเห็นแล้วนัดฝั่งตรงข้ามฝั่งตรงข้าม นัดดักตรงนั้นไว้นะนัดดักไว้นะ
ไม่รอดแล้วกู
อยู่ดีหลุดออกมาเลยอ่ะบุ๊บ
โอ้ยติดไฟ
อยู่ไหน
มันอยู่หน้า นั้นเนี่ยหน้านั้นเลย
เฮ้ย
มันสะซ้ำนั่นละ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เรียบร้อย แม่งเอ้ย
เฮ้ย
มันตายใช่ไหม
เออกูติดไฟกูยกสโคปไม่ขึ้นยิงไม่โดน นั่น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 เขาขึ้นสะพานละ
เฮ้ยอย่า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 
โดนสองนัดก็ได้โอ้ปัดปัดปัด แม่นจังวะไอคนนี้
เออ
ยังไม่โดนแล้วเนี่ย ขอบคุณ
เอาไอพวกมึงน็อกตอนไหนมึงไม่ได้ยิงนี่ มึงวิ่งอยู่ไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
ยิง24
ไม่ โอ้ยเรียบร้อย
นี่ ผมยิง24ถ้าใครขึ้นน็อกผมก็ไม่รู้
โดนไฟ
เออ โอ้
มันชุบกันได้ด้วย
เจ๊ไปกินอะไรมา
แม่นจังวะ
<laughs> ไปกินอะไรมา
สเปซตกลุกอ่ะ
อ๋อ โมโหโมโหโมโห